รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ว่าได้ ช่วงแม่อยากกิน จะพาไปดูข้าวมันไก่พิสดารที่แม่หนิงกับแม่ด้ามีการท้าทายกันเกิดขึ้น และเมื่อมาเจอของจริง มันเป็นจานยักษ์ขนาดเท่ากะละมัง แม่ด้าจะทำอย่างไร ช่วงแม่สายมู หมอวังมีดวงชะตารายสัปดาห์มาฝากกันค่ะ ที่สำคัญใครมีเกณฑ์จะได้โชคเป็นของใหญ่ พลาดไม่ได้
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของแม่ว่าได้ค่ะ
ค่ะทางไทยฮะ
นี่ วันนี้ทำไมชวนมานั่งร้านกาแฟชิวๆคืออะไร
ดิฉันไม่ได้จะชวนคุณมานั่งร้านกาแฟวันนี้จะมา challenge เรื่องกินกับแม่ด้าแต่ไม่ใช่กินกาแฟนะ
แม่หนิง แม่หนิงค่ะ
อ่ะ
ถ้า challenge เรื่องการกินน่ะแม่หนิงอ่ะคิดผิดแล้ว ฉันเนี่ยนำแม่หนิงไปสามช่วงตัวเลยนะคะ
กินให้หมดในหนึ่งชั่วโมงและกินหนึ่งจานเลยนะ
อ่ะ หนึ่งจานให้กินอะไรหนึ่งจาน
ข้าวมันไก่หนึ่งจานให้หมดภายในหนึ่งชั่วโมง
แม่หนิง สบาย ต่อเลยสามจานมาเลย
อ่าพูดเองนะ
สบายข้าวมันไก่จานเดียวสบาย
คุณผู้ชมเขาพูดเองนะอ่ะแล้วถ้าสมมติว่ากินไม่หมดอ่ะ
ถ้ากินไม่หมด ฉันจะออกไปอยู่กลางถนนแล้วตะโกนว่ากินไม่หมดค่ะดาด้ากินไม่หมดค่ะ อย่างนี้เลย
ไม่เธอจะต้องออกไปอยู่กลางถนน
แล้วก็ยังไง
แล้วนอกจากเธอไปบอกว่าดาด้ากินไม่หมดค่ะเธอต้องไปเต้นปูหนีบอีปี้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 กลางถนนด้วย กลางถนนนะฉันจะถ่ายคลิปเอาไว้
เดี๋ยวเธอ
ถ้าเธอกินไม่หมดเธอพูดแล้วคนเราพูดไม่คืนคำฉันจะถ่ายคลิปลง ไอ จี โซเชียล
โอ้ข้าวมันไก่จานเดียวภายในหนึ่งชั่วโมงไม่ทำไม่ได้สบายสบายสวยสบายสวยมาก
ตา สบาย ปะค่ะเชิญคุณดาด้าค่ะ
คนอย่างฉัน ไหนไหนแล้วอยู่ไหนนี่ร้านกาแฟไหนข้าวมันไก่
ข้างใน
เอาเข้าข้างในเหรอ
ใช่
ช่วงแม่อยากกิน สนับสนุนโดย เตรียมเป็นผู้นำตัวน้อย นมผงตราหมีทริปเปิลโปร
อ่าย้ำอีกทีนะเปลี่ยนใจได้นะ
สบายข้าวมันไก่จานหนึ่ง
หลับตาก่อน
หลับตาทำไมทำไมต้องหลับตา
เออ เฮ้ยฉันจะทำอะไรให้เธอสักอย่างนึงอ่ะฉันต้องมีเซอร์ไพรส์
เธอเพื่อนกูคบกันมาหลายปีเธอจะเซอร์ไพรส์ฉันเหรอ
ฉัน ถูกต้อง
ได้สบายมาก
ชัวร์นะอ่ะหลับตาเลยเพื่อน
สบายหลับตาเดิน
หลับตาเดิน
ฉันต้องเดินหลับตา สั่งเลยสามจานอาหารแบบข้าวมันไก่อ่ะแหมภายในหนึ่งชั่วโมงจริงๆ
อ่านับแล้วนะ ข้าวมันไก่นะ ยิ่งกว่าขอแต่งงานอีกบอกเลยหนึ่ง
จริงเหรอ
สองสามเปิดตา
หนิง อยากร้องไห้อ่ะอยากร้องไห้ฉันพูดอะไรไปอ่ะเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันพูดอะไรไป
แต่ชิมดูก่อน แต่ชิมดูก่อนมีเวลาตั้งชั่วโมงนึง
ชั่วโมงนึงเลยเหรอ
เออ
ไม่มีใครช่วยเลย
เดี๋ยวฉันช่วยด้วยอ่ะ ฉันช่วยด้วยแต่งี้เดี๋ยวก่อน
หรอ
challenge นะให้เตรียมใจก่อนเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของร้านก่อนถึงที่มาที่ไปของข้าวมันไก่จานมาคือมาขนาดนี้
อ่ะ ยังไง ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เชิญเลยค่ะ
ถามจริงๆมีคนกินหมดไหม
อ่าคนกินหมดตอนนี้มีอยู่สามสิบสองคนลูก
โอ้ยสาม
อ๋อดาด้า
กินคนเดียวเหรอ
กินคนเดียว
เธอจะเป็นคนที่สามสิบสาม
ใช่จะมี <laughs> จะมีรูปขึ้นทำเนียบ
จะมีรูปขึ้นทำเนียบด้วย
เดี๋ยวนะคือมีทำเนียบผู้พิชิตกินข้าวมันข้าวมันไก่หนึ่งจานใหญ่แบบนี้
กินหมดใช่ลูกใช่
กินหมดเลยเขาใช้เวลากี่นาทีคะ
ใช่ โอ้เร็วสุดนะสิบเอ็ดนาทีลูก
มี
สิบเอ็ดนาที
สิบเอ็ดนาทีมีผู้หญิงไหมคะ
<laughs> จ้ะ ผู้หญิง
ผู้หญิง แล้วถ้ากินหมดเนี่ยได้รางวัล
ไม่ใช่คนไทยด้วยนะเป็นคนมาเลเซีย
เหรอ
ใช
อ๋อเหร่อแล้วทำไมต้องทำจานใหญ่ขนาดนี้อ่ะแม่
คือคือเราเนี่ยเป็นแฟนคลับรายการอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมลูกเราก็มีความฝันว่าเอ้ยสักวันเราต้องมีแบบข้าวมันแบบข้าวมันไก่จานใหญ่ๆของเราเองอะไรเงี้ยแม่ออกจานจัมโบ้มาก่อน
ค่ะ ค่ะ
เออจานจัมโบ้
ก็คือไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้จ้ะประมาณพิเศษสองจานกว่าๆพอปีห้าหกไอ้ร้านที่เราซื้อจานบ่อยๆเนี่ยเขาก็
ปประมาณไหน
ค่ะ
โทรมาบอกว่าเขาได้จานได้จานปุ๊บเราก็จัดเลยวันนั้นนะห้าโมงเย็นจำได้วันที่เจ็ดพฤษภาเนาะ
เจ็ดพฤษภา
ค่ะ
เออเดือนพฤษภาปีห้าหก แล้วก็ถ่ายรูปลง Facebook เนี่ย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 เหมือนรูปนี้เลยคือภาพนี้
คือภาพนี้
ก็คือภาพนี้ก็คือลูกสาวใช่ไหมคะ
เลย จ้ะ ลูกสาวตอนนั้นอายุสิบสอง
คนให้ความสนใจขนาดไหนคะ
ก็ก็ถือว่ากระแสตอบรับดีมากเลยลูกก็วันที่เราถ่ายลงไป Facebook วันที่เจ็ดวันที่แปดตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่กลางคืนมายันเช้าโทรศัพท์ดังไม่หยุดเลยลูก
ค่ะ อ่า
เขาก็เลยบอกว่าดังชั่วข้ามคืน
ค่ะแม่เราเห็นความพิเศษของไก่ดูไก่เนี่ยแบบเนื้อมันดูเด้งเด้งแน่นแน่นอ่ะ
นี่ ร้านอื่นข้าวมันไก่อ่ะเขาจะไก่ตบตบแล้วตบอีกบ้างมากนึกว่ากระดาษ
ใช่
เอ สี่
ใช่
นี่เนื้อหนาๆเลยอ่ะแม่
ของแม่มาเป็นคำใหญ่ๆเลยลูก
ค่ะ
กินแบบสบายใจได้เพราะของแม่เป็นไก่สมุนไพรไก่สมุนไพรก็คือไก่ออร์แกนิกของเราปลอดสาร
อ่า อ่า
อ่าไม่มีสารไม่มีฮอร์โมน
อ่าแม่ได้ค่อยๆกินไป
เขาบอกว่าสูตรเด็ดก็คือน้ำจิ้มเหมือนกัน
อ่า
อ่า
น้ำจิ้มนี่เด็ดยังไงคะแม่
น้ำจิ้มเด็ดของแม่เป็นสมุนไพรสดลูกก็คือเรามีกระเทียมไทยขิงสดพริกขี้หนู
ค่ะ
พริกขี้หนูสวนนะลูกแล้วเราก็ไม่ได้มีน้ำส้มเราใช้น้ำมะขามเปียกน้ำจิ้มเนี่ยแม่ใช้น้ำตาลมะพร้าวจากอัมพวา
อ๋อเหรอ
ที่เป็นน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีหน้ามันถึงหอมเนาะ
ได้กลิ่นไหมหอมม
หอมหอม
มันถึงหอมเนาะ
าก
หอมแม่ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากมาลองทานข้าวมันไก่สีเหลืองโภชนาเนี่ยมายังไงเปิดปิดกี่โมงคะ
เออร้านแม่นี่เปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนาะอยู่ที่สี่แยกสะพานควายใช่ไหมถ้ามาจากบิ๊กซีก็มาถึงสี่แยกสะพานควายก็เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ค่ะ
มาร้อยเมตรนะลูก
เดี๋ยวหนิงให้แม่ไปพักผ่อนแล้วก็ไปดูต้อนรับลูกค้าก่อนเพราะว่าต้องให้เวลาเขาใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะแม่นะ
ได้ลูกได้ ใช่ ปกติให้หนึ่งคนหนึ่งชั่วโมงลูกกินข้าวกับไก่พอ
ค่ะ ค่ะ
แตงกวากับเลือดไม่ต้องกิน
อ่ะงั้นขอบคุณแม่นะคะ
ได้ลูกได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ตึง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 เออตึงตึงเออโตตึงตึง
กินเหรอ เธอเอาจริงเหรอ ฉันฉันยอมรับเมื่อกี้ฉันพูดไปเรื่อยๆเลยนะ
นี่ มันพูดเรื่อยๆไม่ได้ไงคนเราพูดแล้วมันต้องแบบรักษาคำพูดค่อยๆกินไม่เป็นไรฉันมีเวลาเยอะเอาเธอเอาเลย
หรอ ชั่วโมงนึงเลยเหรอ
เออค่อยๆนั่งกินไปเอาเถอะ
โอ๊ย ไม่น่าท้าเลยอะใครจะไปรู้ว่าว่าจานใหญ่ขนาดเนี้ยก็นึกว่าจานปกติบอกอุ้ยทำไมใจดีจังแบบว่า
ใจดีไหม
ใจดีนะว่าให้กินจานปกติภายในหนึ่งชั่วโมง
หุยแต่เธอเก่งมากนะเธอดูดิเธอดูดิอีกแป๊บเดียวเธอได้จานกลับบ้านแล้วเว้ย
ฉันไม่ต้องกินอะไรอีกเลยชาติเนี้ยนะไม่ต้องกินอีกเลยเนี่ยจนฉันตายเลยอ่ะไม่ต้องกินเลย
อ่ะ เดี๋ยวงั้นจะเอาไงถ้าไม่กินออกไปเต้น
ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าแม่ด้าจะกินข้าวมันไก่หมดจานหรือไม่ หรือจะโดนลงโทษกันแน่ อดใจรอสักครู่ค่ะ
คนที่จะมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่แบบว้าวมากๆ นั่นก็คือคนที่เกิดวัน
แม่ว่าได้
ฉันไม่ต้องกินอะไรอีกเลยชาติเนี้ยนะไม่ต้องกินอีกเลยเนี่ยจนฉันตายเลยอ่ะไม่ต้องกินเลย
อ่ะ เดี๋ยวงั้นจะเอาไงถ้าไม่กินออกไปเต้น
เออก็ได้วะออกไปเต้นก็ได้ยอมแล้วเนี่ยหมดมันไม่ไหวแล้วเนี่ยเธออีกตั้งเยอะเนี่ย
แต่ว่าดูนะถ้าเธอเต้นฉันถ่ายคลิปลงโซเชียลนะ มาเต้นไปเธอพูดแล้วเธอพูดแล้วห้ามคืนคำ
อย่าให้ถึงทีหนิงบ้าง
เอาละค่ะ ในที่สุดแม่ด้าก็ทำไม่สำเร็จ จานใหญ่ขนาดนี้จะกินหมดได้ยังไง แต่ว่าแม่ด้าจะโดนลงโทษให้เต้นกลางสี่แยก สภาพจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
อายเขาว่าเธอฉันไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิตเลยอะ
ฉันบอกแล้วอย่าแกล้งฉันแกล้งฉันแล้วเวลาโดนเอาคืนมันหนัก
ฉันน่ะต่อไปนี้ฉันไม่กล้าแกล้งอะไรเธอแล้ว
ฉันว่าเธอขึ้นไปบนนั้นก็ได้เพื่อจะได้ไม่ลำบากคนอื่นเขาเดี๋ยวจะหาว่าเราแบบเออ
เออคือจะ เอาไหม ฉันว่าสะพานลอยและฉันตะโกนลงมาให้เธอได้ยิน
เธอต้องตะโกนให้ได้ยินนะ
ดาด้ากินไม่หมดค่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเธอต้องเต้น
ปูนี่ปีปี้เหรอ
ปูหนีบอีปีอีปีเสียงดังๆด้วยนะ
ให้ฉันบอกว่าจ่ายตังค์นะจ่ายตังค์แทนได้ไหม
ไม่ต้องจ่ายตังค์ขึ้นไปเลยป่ะป่ะป่ะนี่รออยู่นี่นะ
ดาด้ากินไม่หมดค่ะดาด้ากินไม่หมดค่ะ
กินอะไรไม่หมด
กินข้าวมันไก่ไม่หมดค่ะ
มีความสุขอะ
ไปมูกันดีกว่า
ไปมูกัน
ช่วงแม่สายมูนะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะเช็คดวงนะคะ
ค่ะ
คนเกิดในวันไหนเนี่ยเขาบอกมีมีมีแบบวันใดวันหนึ่ง
วันหนึ่งนะจะได้ดวงเออจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ได้บุญก้อนใหญ่หล่นทับ
จะได้โชค วิ นี่ค่ะ
อ่าจะ ยังไงเดี๋ยว
ฉันคงไม่ได้แหละเพราะฉันได้ข้าวมันไก่จานใหญ่หล่นทับแล้วจริงๆค่ะ
เอ ออ่ะช่วงหน้านะคะอ่ะปูนิ
ช่วงแม่สายมู สนับสนุนโดย เรื่องผิวต้องไตรลาจีน่า ช่วงแม่สายมูวันนี้ ใครที่กำลังรอฟังหมอวังเปิดไพ่ทำนาย ว่าคนเกิดวันไหน มีเกณฑ์ที่จะมีโชคใหญ่หล่นทับ ขอให้อดใจรอกันก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์ของแต่ละวันกันก่อนค่ะ
เรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ไพ่ใบนี้เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของงาน บอกเลยว่าสัปดาห์นี้งานเนี่ยนะทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็เซ็งนิดนึงอ่ะมันอาจจะเป็นทั้งในเรื่องของรายละเอียดงานหรือว่าเรื่องของผู้คนบรรยากาศรอบข้างก็เป็นไปได้ ส่วนในเรื่องการเงินนะคะมีฝืดๆอยู่เหมือนกันนะงานนี้นะคะ เงินมันอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่คล่องแต่เรื่องจ่ายแต่เรื่องได้เนี่ยไม่ค่อยคล่อง ส่วนในเรื่องความรักค่ะช่วงนี้แหมแทบจะสิงสิงได้สิงแล้วนะจ๊ะคนมีแฟนมีความรักเนี่ยมีเหตุให้ต้องไปไหนมาไหนตัวตามติดกันตลอดเวลาอะไรแบบนี้ คนที่เกิดวันอังคารค่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงานช่วงนี้ถ้าคุณทำงานแบบมีลูกน้องมีบริวารปวดหัวเลยเอาจริงปวดหัวมากลูกน้องบริวารทำเรื่องปวดหัวตลอดเวลาส่วนในเรื่องของด้านการเงินนะคะการเงินช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเงินของคุณเนี่ยจะมาจากในเรื่องของการติดต่อการงานผลงาน อาชีพตำแหน่งแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสี่ยงเสี่ยงอาจจะไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ส่วนในเรื่องของด้านความรักค่ะนี่ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะบอกเลยว่าดูดีอ่ะนะคือถ้าสมมติว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยหรือมีความรักดีอยู่แล้วนะบอกเลยว่าของขวัญจะเป็นตัวเพิ่มสกอร์ความรักทำให้สเกลความรักนั้นสูงขึ้นแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะในช่วงสัปดาห์นี้เรื่องการงานของคุณนั้นมันหมายถึงมันมีเกณฑ์ของการที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆส่วนในเรื่องของการเงินค่ะการเงินเนี่ยของคนวันพุธเนี่ยสัปดาห์นี้อาจจะดูแบบทรงๆนิดนึงคืออาจจะไม่ถึงกับดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่จนถึงไปไม่รอดแต่พูดง่ายๆว่าต้องมีการควบคุมในเรื่องของระบบการเงินตัวเองอย่างจริงจังนะแล้วคุณจะผ่านไปได้แน่นอน ส่วนในเรื่องความรักนะคะถ้าใครก็ตามที่เกิดวันพุธแล้วกำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยนะ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องความลับมันจะเป็นปัญหาความรักของคุณเพราะฉะนั้นอย่ามีความลับคนวันพฤหัสเนี่ยเรื่องงานของคุณสัปดาห์นี้มีปัญหาให้แก้ค่อนข้างเยอะเลยล่ะนะมีเรื่องที่ต้องแก้ไขงานบางอย่างมันไม่ได้ราบรื่นหรือว่ามันไม่ได้ถูกต้องเสมอไปส่วนในเรื่องการเงินค่ะการเงินช่วงสัปดาห์นี้ยังคงหมุนไปได้เรื่อยๆเหตุผลของการเสียเงินส่วนใหญ่มาจากคนใกล้ตัวครอบครัวแล้วก็บริวารลูกหลานนั่นเอง ส่วนเรื่องความรักนี่จ้า ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะมันก็จะมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องรักกันก็เพราะเงินอ่าโกรธกันทะเลาะกันก็เพราะเรื่องเงินเพราะฉะนั้นอย่าให้เงินมาเป็นปัจจัยของความรักแยกแยะให้มันชัดเจนนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานอุ้ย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 ดีมาก งานของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้มีเกณฑ์จะสำเร็จและโดดเด่นด้วยดี ส่วนในเรื่องของด้านการเงินค่ะ การเงินของคุณนั้นยังคงสามารถจัดการทั้งรายรับแล้วก็รายจ่ายได้อย่างสบายๆ คือการเงินนี่บอกเลยว่าไปได้เรื่อยๆนะไม่ต้องกังวลเรื่องเก็บอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คิดแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อน ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้เขาบอกว่าคุณควรที่จะต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างนะคะ เช่น คือบางทีเวลาคนที่มันเป็นแฟนกันเนี่ยนะมันจะไม่ค่อยระวังเรื่องคำพูด เรื่องสีหน้าเรื่องอารมณ์ เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ความรักของคุณคือแค่ให้ระวังเรื่องของคำพูดและอารมณ์ค่ะ
เอาละค่ะผ่าดวงประจำสัปดาห์กับหมอวังยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังมีดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์และวันอาทิตย์ ที่สำคัญคนเกิดวันไหน มีเกณฑ์จะได้โชคก้อนใหญ่รออยู่ ช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อได้เลยค่ะ
แม่ว่าได้
สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงาน การงานของคุณจะได้ดี เพราะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นเอง ผู้หลักผู้ใหญ่นายหัวหน้าจะให้การช่วยเหลือเอ็นดูเมตตา หรือกำลังอยู่ในช่วงของการถูกประเมินผลงาน เพราะฉะนั้นช่วงนี้สปีดเข้าไว้นะจ๊ะ การเงินของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้บอกเลยว่าค่อนข้างหนักเหนื่อยพอสมควรเลยนะคะ การเงินของคุณเนี่ยอาจจะไปเจอปัญหาที่มันแบบเฮ้ยเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คิดเอาไว้ไม่ได้เตรียมเอาไว้ของเสียของพังของหายของชำรุด มันก็เลยเป็นเหตุของการต้องเสียต้องซ่อมหรือว่าซื้อใหม่นั่นเอง ส่วนในเรื่องความรักค่ะ ความรักถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีเลยเพราะถือว่าเป็นลักษณะตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งคู่มิตร และมีข่าวดีสำหรับคนโสดด้วยนะ ถ้าเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักใครบางคนจากกลุ่มเพื่อนฝูงคนสนิทนั่นเองค่ะ คนวันอาทิตย์เนี่ยมาดูเรื่องการงานของคุณให้ระวังระวังอะไรระวังปัญหามาจากคนใกล้ตัวใกล้ชิดคนสนิทหรือคนที่ต้องทำงานด้วยกันเนี่ยอาจจะนำปัญหาในเรื่องงานและเป็นอุปสรรคในการทำงานให้กับคุณด้วยนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ ส่วนในเรื่องการเงินค่ะแม่ขึ้นภาพมาขนาดนี้ไม่ต้องสืบเลยนะจ๊ะร้อนเลยทีเดียวนะคะกับเรื่องเงิน ทุกอย่างเร่งรีบไปหมดค่าใช้จ่ายประดังประดาเงินที่เข้ามาดันช้าแต่เงินที่เสียออกทุกวัน และเรื่องความรักความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะเขาบอกว่าความรักของคุณช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องขุ่นมัวหรือว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นักอันเนื่องมาจากว่าอาจจะมาจากความเครียดต่างคนต่างมีภาระมีหน้าที่มีการงานก็เลยจะทำให้ความรักของคุณนั้นดูจืดจางแล้วก็ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรค่ะ คราวนี้มาดูค่ะมาดูลำดับของโชคใหญ่บ้าง The best เลยของสัปดาห์นี้คนที่จะมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่แบบว้าวมากๆนั่นก็คือคนที่เกิดวัน ศุกร์นั่นเองมีเกณฑ์ที่ได้โชคใหญ่หล่นทับรองลงมาก็คือคนที่เกิดวันอังคารค่ะและสุดท้ายท้ายสุดคือคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่เห็นไหมได้แต่โชคได้แต่เรื่องดีๆเพราะฉะนั้นสามวันนี้มีเกณฑ์โชคใหญ่หล่นทับ
โอ
ไม่ใช่วันฉัน้น่ะ
ยไม่ใช่วันศุกร์อ่ะโอ้วันศุกร์ได้ไปอ่ะ
เออ ค่ะ
จ๋าอยากได้ของใหญ่หล่นทับมั่ง
อ่ะฉันพากลับไปร้านสีเหลืองโฆษณาเลย
ช่วงแม่ว่าดี
มาจะมาช่วงนี้เลยแม่ว่าดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยแพทอยู่กับโอ้โห ต้องเรียกว่าเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งเลย พี่ฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจ๋า
พี่ฝ น ก็เจอกันมานานนะ
นานแล้วเนาะ
แล้วทุกอย่างก็ดูลงตัว happy โดยเฉพาะเรื่องความรัก
มีความสุข แล้วก็ไปทำงานอะไรก็คือไปด้วยกันอ่าจริงๆเราก็ไปด้วยกันมา
อืม ไปด้วยกัน
สิบแปด ปีแล้วนะอ่า
เราก็เลยอยากจะตอบแทนเขา โดยที่เราก็ต้องดูแลตัวเองเพื่อเป็นของขวัญให้เขาด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเราเป็นนักร้องด้วยก็คือในเรื่องเสียงด้วย
อ่า
อ่าแล้วคือเราเล่นละครเรา commentator ใช้รูปร่างหน้าตาทั้งหมด
ได้ข่าวว่า
ค่ะ
ไปพากย์เสียง ซีรีส์เกาหลี
ซีรีส์เกาหลีใช่
แต่เป็นเวอร์ซันอีสาน
แม่นแล้วเป็นเวอร์ชันอีสาน
ขอฟังนิดนึงได้ไหมพี่ฝน
เจ้าอย่าบอกด้วยว่าเจ้าคบกับผู้หญิงผู้นั้น
อันนี้เสียง
อันนี้เสียง
แล้วผิวนี่แหละคะ
ผิวเนี่ยจริงๆอ่ะพี่ก็เคยพังมาก่อนเหมือนกันนะ คือเขาเรียกว่าชะล่าใจ จนกระทั่งว่า เฮ้ยวันหนึ่งพออายุเรามากขึ้น ทีนี้อะไรในร่างกายมันเริ่มแบบเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะ พวกร่องน้ำหมาก เราก็ยังไม่บอกเป็นร่องน้ำหมากนะ เราบอกว่าเป็นหนวดมังกร
อ่า
ความจริงมันคือร่องน้ำหมากนั่นแหละ มาครบหมดเหมือนกัน
นี่
นี่ อันนี้คือหนักสุด
อ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้นแต่งหน้านี้ก็ต้องแต่งแบบว่าหน้าหนามากนะคะ หน้าแห้งผิวสากริ้วรอยทุกอย่างรูขุมขนกว้างมาหมด
เพชรอยากรู้แล้วค่ะว่าตัวไหนคือตัวช่วยของพี่ฝนคะ
ตัวนี้เลยค่ะอาลิเซ่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น all in one นะคะ จากเกาหลี พัฒนามาเพื่อผิวของคนไทยนะคะ เป็นได้ทั้ง day cream night cream นะคะ sleeping mask แล้วก็อ่อนโยนได้ทั้งหน้า ซึ่งเราจะบอกว่าดาราในวงการเขาใช้กันค่อนข้างเยอะน้องตุ๊กชนกวนานน้องแพนเค้กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ฝนก็ใช้มันดีอะค่ะ และอาริเซ่เนี่ยนะคะเขามีสารสกัดนะคะมากกว่า ยี่สิบสอง ชนิดนะคะ เราจะพูดถึง สาม ชนิดเด่นๆเลยนะก็คือน้ำมันม้า ตัวนี้เนี่ยถามว่ามันไหมจะไม่มันนะคะ เพราะว่าในน้ำมันม้าเนี่ยเขาผลิตจากไขมันดีในน้ำนมม้า
โอ้
ซึ่งมีเซรามายและมีส่วนช่วยในการทำให้ผิวแลดูนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ริ้วรอยเนี่ยแลดูจางลงด้วยค่ะ และเมือกหอยทากนะคะเขาจะมีคอลลาเจนและอีลาสตินค่ะ ช่วยทำให้ผิวแลดูเรียบเนียน แลดูอ่อนวัย แลดูฉ่ำวาว มีน้ำมีนวล และตัวที่สามนะคะกิกกะไว้เขาได้รับรับรองมาตรฐาน Ecocert จากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติที่เป็นออร์แกนิกตั้งแต่การปลูก เขาจะช่วยในเรื่องของจุดด่างดำนะคะ ให้แลดูจางลง สีผิวก็แลดูสม่ำเสมอด้วยค่ะ เป็น แบรนด์เดียวนะคะที่นำน้ำมันม้าและเมือกหอยทากเนี่ยมารวมอยู่ด้วยกันด้วย
ขอดูเนื้อครีมได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะนี่ค่ะมันไม่เหนียวเหนอะหนะก็คือว่า
ใช่
ครีมมันเนี่ย
มันดูเหมือนจะเหนียวเข้มข้น
เข้มข้น ไม่เลยไม่เลย
แต่พอทาแล้วคือซึมไปเลยและที่
มันซึมเข้าไปเลย
มันไม่มัน
อ่าแล้วจริงๆแล้วให้ดูสองมือที่ไม่ได้ทาข้างหนึ่งทาข้างหนึ่งไม่ได้ทา
ข้างนี้มันจะฉ่ำ
ข้างนี้จะชุ่มชื้นฉ่ำกว่า
ฉ่ำขึ้นมาเลยเด้งขึ้นมาเลย
นะคะ อ่าแล้วฝนเองนี่เป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่มีสารอันตรายใดๆไม่ว่าจะเป็นสารประหลอดสเตียรอยด์หรือว่าพาราเบนต่างๆนะคะผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้นะคะมันดีอ่ะเราก็อยากให้ผิวดีไปกับเราสวยไปกับเราด้วย
ทีนี้ถ้าอยากจะให้ทุกคนได้ใช้ได้ลอง
ค่ะ
โปรโมชั่นก็ต้องเลิศ
ได้เลยค่ะอ่าแม่จัดให้เลยแล้วกันนะคะถ้าลูกขอมานะคะคุณผู้ชมนะคะกดเบอร์ไว้ก่อนเลยเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอดมาได้ที่ แอท อาริเซ่ นะคะวันนี้มีสิทธิพิเศษมาฝากนะคะนั่นก็คือซื้ออาริเซ่นะคะสองกระปุกนี้
ค่ะ ค่ะ
บวกครีมกันแดดหนึ่งหลอดนะคะสำหรับแฟนๆรายการเราจะแถมครีมขนาดพกพาให้อีกสามหลอด
ค่ะ ว้าว
ซึ่งสามหลอดนี่คือเทียบเท่าหนึ่งกระปุกใหญ่เลยนะจากราคา หกพันแปดร้อยหกสิบ บาทวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะรีบโทรเลยนะคะ
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ แอท อาริเซ่ นะคะทั้งหมดนี้ใช้ได้นานกว่าสามเดือนเลยตกวันละยี่สิบบาท
เราเป็นคนคิดเลขเก่งมากสตะแล้วก็คือวันละยี่สิบ
รีบโทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ แอท อาริเซ่ นะคะอย่างที่บอกว่านอกจากว่าเราบำรุงจนดีแล้วเราก็ต้องปกป้องเขาไว้ด้วยนะ
อันนี้เรื่องจริง
อาริเซ่เขาก็มีครีมกันแดด
ขอดูเนื้อได้ไหมฝนลองเนื้อให้ทุกคนดู
ตัวนี้ ได้เลยทั้งปกป้องและบำรุงอยู่ในขั้นตอนเดียวกันด้วย
ไหนแพทขอดูหน่อยสิ โอ้โห
ซึ่ง อาริเซ่เนี่ยเขาจะมีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกพี
ใช
เอสี่
่
บวกก็มีสารสกัดจากต้นอ่อนทานตะวันนะคะดอกดาวเรืองแล้วก็ชาเขียวด้วยป้องกันรังสีทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี ฝุ่นมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า แสงสีฟ้าจากจอคอม
อันนี้สำคัญ
แล้วก็จอมือถือด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขามีนวัตกรรม
ค่ะ
Soft Focus
อืม
ซึ่งเขาจะมีส่วนช่วยในการเบลอรูขุมขนเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะทำให้เราเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ใช้ได้กับทุกสีผิวไม่วอกไม่ลอยนะคะเพราะฉะนั้นหกชิ้นนี้นะคะคุณจะได้ไปในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อืม
รีบโทรเลยนะคะ ศูนย์สอง
ค่ะ
ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ แอท อาริเซ่ นะคะถ้าใครมากับว่าอยากจะไป surf surf ก่อน
อ่ะ
surf surf ก่อนอ่ะไปวัตสันมีขายทุกสาขาตัวฝนเองเนี่ยใช้แล้วเรารู้สึก
มีขายแล้ว
รักเลย รู้สึกรักเลย
แต่ผิวพี่ฝนดีจริงๆ
ก็ขนาดนี้แล้วก็ต้องใส่ใจต้องดูแลให้มากๆ พอเราใช้แล้วดีพวกริ้วรอยต่างๆ นี่มันแลดูจางลง เขามีรางวัลการันตีให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาได้รับรางวัล
ใช่
Best Bid and Product Award ปี สองพันสิบเก้า ด้วย
ตอนนี้คุณผู้ชมถ้าใครอยากได้ผิวแบบนี้
ค่ะ
ก็ต้องโทรไปเลยค่ะที่
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่า add ไลน์มาได้ที่ แอท อาริเซ่ นะคะ ทั้งหมดคุณจะได้ หก ชิ้น หก ชิ้นนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานกว่า
ราคาดีมาก
สาม เดือน ที่สำคัญนะคะ
อืม
ตกวันละ ยี่สิบ บาทเองนะคะ
ค่ะ
แต่ความพิเศษยังไม่หมดเพียงคุณผู้ชมนะคะ add ไลน์มาที่ แอท อาริเซ่ นะคะ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับครีมกันแดด มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบบาทถึง สามสิบ รางวัล แอดมาที่
อุ้ยด
แอท อาริเซ่
ี
แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะ
นี่เลยเพราะฉะนั้นรีบโทรเลยวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่ฝนค่ะ
เอาอยู่ ยินดีค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่ได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้ค่ะเวลาบ่ายสองโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยพอฉันบีบเนี่ยมันจับลงไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ธรรมชาติมันแข็งแข็ง
โอ้อันนี้ธรรมชาติเลยสมมติผู้หญิงอยากทำสักสี่ร้อย
อ่ะ
คนละครึ่งก็เอาสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยเอ้าไม่สิคนละครึ่งเหรอก็ทำเต้าหนึ่งเต้าหนึ่งไม่ต้องทำดีไหม
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำเลย
ไม่ควร